แถวตลาดศรีบัวบาน Suphanburi มีร้านสุกี้มาเปิดใหม่แล้วทุกคนเขามีเมนูหลากหลายนะ ทั้งสุกี้แห้งน้ำหม่าล่าข้าวและของทอด มีที่นั่งกินมีที่จอดรถกับร้านนี้เลยสุกี้ลิ้มฮวดที่รั้วใหญ่มาร์เก็ตมาตามเรารัก Suphanburi มากินกันสุกี้ลิ้มฮวดเนี่ยจะเป็นสูตรโบราณสูตรเด็ดของที่ร้านที่นำมาพัฒนาปรับปรุงจนเป็นชามนี้นะน้ำจิ้มสุกี้เขาเป็นแบบเต้าหู้ยี้มีรสเค็มเปรี้ยวติดหวานปลายๆนิดเดียวและเมนูฮิตก็ต้องสุกี้แห้งหมูชามนี้หกสิบได้มาเยอะอยู่นะเขาผัดมาแห้งๆกลิ่นกระทะหอมอ่อนๆยิ่งราดน้ำจิ้มไปก็เพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกส่วนชามเนี้ยสุกี้น้ำรวมนะแปดสิบน้ำซุปร้อนๆมีความข้นๆหอมกลิ่นเต้าหู้ยี้กุ้งกับหมึกก็ได้มาชิ้นใหญ่ๆแล้วก็มีหมูไก่หมึกกรอบด้วยอีกเมนูที่อยากให้ลองกันนะสุกี้หม่าล่าแห้งเครื่องแน่นๆมีฟองเต้าหู้กับรากบัวด้วยชามละร้อยเมนูเนี้ยใช้เส้นมันหนึบหนุบหนับนะผัดกับพริกแกงหม่าล่าที่ส่งตรงจากยูนนานกลิ่นจะหอมๆเลยรสชาติก็จะไม่ติดเค็มนะร้านเขาจะทำรสกลางๆกินได้เรื่อยๆแล้วเขาจะมีน้ำจิ้มหม่าล่าที่เป็นครีมๆแบบนี้มาด้วยนะรสจะนัวๆนวลๆส่วนตัวเราอ่ะเอากุ้งปลาหมึกไปจิ้มกินก็อร่อยไปอีกแบบแล้วก็เมนูข้าวหมูทอดผสมไก่ทอดเนี่ยจานละหกสิบทอดมากรอบๆกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวนำเผ็ดตามมีหวานนิดเดียวเข้ากันดีข้าวหน้าเนื้อแดดเดียวเนี่ยเก้าสิบชิ้นมีความหนานิดนึงนะให้ได้เคี้ยวมีซอสพริกมาให้ด้วยนะแต่ส่วนตัวเราว่าจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเราชอบมากกว่าของทอดของกินเล่นก็มีนะอย่างเกี๊ยวหมูเด้งและเปี๊ยะกุ้งเนี่ยมาเป็นตัวๆเลยน้ำจิ้มบวยเขาจะมีความเปรี้ยวนำหวานนิดๆซึ่งน้ำจิ้มส่วนใหญ่ของที่ร้านเนี่ยเขาจะทำเองทั้งหมดนะรสจัดไม่เน้นหวานแวะไปกินกันได้เลยนะสุกี้ลิ้มฮวดเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มพิกัดเลยวัดศรีบัวบานมานิดนึงเจอเซเว่นแล้วชิดซ้ายจอดร้านจะอยู่โครงการรั้วใหญ่มาร์เก็ตนะมีเดลิเวอรี่ด้วยจ้า